ตอนนี้เรากำลังไปไหนพี่ก้อย
วัดเขาโป่ง
ไปทำไมอ่ะ
หาคุณยาย
กูรู้แล้วกลับกรุงเทพไปทำหน้าเดี๋ยวา เหนียงกูออกอะ ทำไมพี่หน้าตาแบบ ไปต่อ
เราก็ทำความดีนะลูกนะ ความดีไม่ได้มีที่คนอื่น อย่าไปตื่นคำชมงมโง่เขา อันความดีนั้นมีอยู่ที่ตัวเรา อย่าไปเฝ้าคอยรอขอจากใคร อยากจะรู้ว่าดีหรือชั่วดูตัวเรา ว่าความโลภความหลงบางเบาลงบ้างไหม ใครว่าดีไม่ดีไม่เป็นไร พิษไม่มีที่ใจนั่นแหละดี
สาธุจ้า
สาธุ
พี่ก้อยเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ใหม่แปดดินแดนแห่งรสชาติจากกาแฟแคปซูลอโรมารสเข้ม
พี่ก้อยเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เออกินหอยนางรม
หอมถึงใจ อร่อยแค่ไหนต้องลอง
เขาว่าที่ชะอำเด็ด
ใหม่กาแฟแคปซูลอโรมารสเข้ม หอมถึงใจ อร่อยแค่ไหนต้องลอง
ทำไมไม่ถ่ายลงไปชะอำนี้วะ
เอาดิ พี่ก้อย <laughs> เอาดิ
เดี๋ยวแกพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไงปะ
เอาดิ
ว่า เอ็นชะอำ
อ่ะฮะ
หอยนางรมมาแล้ว
อ๋อเรียกหอยนางรมมา
น้ำนางรมนะคะ
อันนี้ก็โอ้ป้า ช่ำชองมากในการ ซอย
โรยตะไคร้
ซอยตะไคร้ <laughs>
โรยตะไคร้
อ่าซอยตะไคร้เขาบอกว่ากิน หอยนางรม อร่อยต้องมาชะอำ
ค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ
ใช่โอ้ยพี่ก้อยลืมหยิบมาไมค์มาว่ะ
อร่อยค่ะ
ไมค์ ป้าขอนี่เยอะๆได้ไหม
เลยคะหอมเจียวได้ค่ะ
หอม
เรียกอะไรเป็ด
จัง
นี่ผัด
อือหือ โอ้ยน้ำลายไหล ขาดไม่ได้เลยคือกระถินหวานๆ
จ้า
ป้าทำไมกระถินที่นี่มันหวานนะเราใส่น้ำเราใส่อะไรไปปะ
ไม่ได้ใส่อะไรถ้าไปกินกับหอยมันหวานแต่ถ้าไม่ใส่หอยมันก็ไม่นี่หรอกเพราะว่ามันเป็น
อืม
สูตรเข้ากันกับหอยมันถึงจะหวาน
อือหือ
อ่าร่วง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 
เออ